ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ กับสถานีประชาธิปไตย ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตยและคนเท่าเทียมกัน ขอเสนอคลิปพิเศษประจำวันที่ 9 กันยายน บทวิเคราะห์ เมื่อธรรมนัส พรหมเผ่า ลาออกจากรัฐมนตรีช่วยลาออกจากครม.นับสู่การถอยหลังยุบสภา เมื่อธรรมนัส พรหมเผ่าลาออกจากรัฐมนตรีช่วยแต่ไม่ลาออกจากพรรคยังคงดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ เป็นเลขาธิการพรรคใหญ่อันดับหนึ่งของรัฐบาล ส่งผลให้เสียงยกมือผ่านกฎหมายสำคัญสำคัญของฝ่ายรัฐบาลจะทำอย่างไร เมื่อเลขาธิการพรรคร่วมรัฐบาลอันดับหนึ่ง ไปยืนอยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลวงเล็บนายกรัฐมนตรีเสียแล้ว ทางออกต้องปรับครม.ดึงพรรคฝ่ายค้านอื่นเข้ามาร่วมแทนเสียงของกลุ่มสสของธรรมนัส ซึ่งไม่น่าจะมีพรรคร่วมใดเข้าร่วม ทางออกสุดท้ายทางเดียวในวันนี้ของบักตู่ประยุทธ์จันทร์โอชาคือ ยุบสภาอย่างเดียวเท่านั้น วันนี้ จากการที่แจกกล้วยในสภาผู้แทนราษฎร ส่งผลให้เกิดวิกฤตการณ์ขึ้นกระเพื่อมกันทั้งรัฐบาล วันนี้สงสัยสสเตรียมลงพื้นที่หาเสียงกันได้แล้ว ก่อนจะไปเข้าเรื่องราวแอดมินขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เนื่องจากช่องข่าวแห่งนี้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศไทยไม่ได้กดติดตามและกดกระดิ่ง เมื่อเข้าไปในช่องข่าวนี้จะพบกับหน้าที่ว่างเปล่าหรือ ไม่พบข้อมูลให้บริการใดๆในที่นี่ ดังนั้นเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมข้อมูลข่าวสารต้องกดติดตามและกดกระดิ่ง เพราะเมื่อท่านกดติดตามและกดกระดิ่งทาง YouTube จะส่งแจ้งเตือนทันทีที่ช่องนี้มีการอัปเดตคลิปวิดีโอหรือข้อมูลข่าวสารท่านจะไม่พลาดการรับชมรับฟัง และสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในต่างประเทศ ขอชักชวนให้มาร่วมกันต่อสู้ในสงครามข้อมูลข่าวสาร ครั้งนี้ ทำไม่ง่ายเพียงสละเวลา 5 นาที เลือกคลิปจากช่องข่าวช่องนี้ที่มีมากกว่า 2,300 คลิปทำวันละ 1 ครั้งแชร์ลงใน Facebook ของท่านแล้วติดแท็กไปให้เพื่อนที่หมู่บ้านในเมืองไทย ครั้งละ 5 คน ทำแบบนี้ทุกวัน ท่านได้ร่วมกันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย หลายคนบอกว่าแล้วจะเดือดร้อนไหมกับเมืองไทย คำตอบคือไม่ต้องห่วงเพราะ ท่านสามารถลบแอปพลิเคชันต่างๆ เปรียบเสมือนเป็นเครื่องเปล่าเมื่อเข้าสู่ประเทศไทย เมื่อไม่มีหลักฐานการกระทำความผิดถึงจะแคปหน้าจอไว้ถึงจะถ่ายรูปไว้ ท่านก็สามารถปฏิเสธได้ว่าใครก็สามารถใช้ชื่อนี้ในแอปพลิเคชันนี้ได้ ดังนั้นไม่เกี่ยวกับท่าน นี่เป็นวิธีการที่ทุกคนจะปลอดภัยและสามารถร่วมสู้ได้ เอามาเข้าเรื่องราวกัน เรื่องราวของการที่ธรรมนัส พรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐและรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แถลงข่าวการลาออก งานนี้ทำเอาช็อกกันทั้งวงการ สื่อต่างๆพากันนำเสนอข่าวนี้ด่วนที่สุดธรรมนัสลาออกจากรัฐมนตรีช่วยเกษตรเดลินิวส์ได้รายงาน ด่วนร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าลาออกพ้นรัฐมนตรีช่วยเกษตรแล้วจากฐานเศรษฐกิจ ด่วนธรรมนัสแถลงลาออกรัฐมนตรีเกษตรมีผล 8 กันยา จากกรุงเทพธุรกิจ ด่วนที่สุดธรรมนัสประกาศลาออกจากรัฐมนตรีช่วยเกษตรจากแนวหน้าสรุปชัดเจนทุกค่ายคือธรรมนัส พรหมเผ่าลาออกแล้ว เมื่อลาออกแบบนี้เพื่อให้เราเกิดความชัดเจนไปฟังเสียงจากธรรมนัส พรหมเผ่าแถลงที่รัฐสภาเมื่อประมาณ1 ชั่วโมงที่ผ่านมาดีกว่านะครับว่าแถลงไว้อย่างไรไปฟังกันครับ
วันนี้ผม ขออนุญาตใช้เวที นะครับที่รัฐสภาในการแถลงข่าว ซึ่งเป็นเรื่องที่ผม ไม่สบายใจและนอนคิด มาหลายเดือนแล้วนะครับ นั่นคือตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ท่านนายกนะครับ ให้เกียรติผม ได้ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน มา2 ปี เต็มๆนะครับ2 ปีกว่านะครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในเวลานี้เนี่ยนะครับเนื่องจากผม ตั้งมั่นมาโดยตลอดว่าหากวันหนึ่งมีโอกาส ได้มารับใช้พี่น้องประชาชน ผมยึดมั่นว่าผมจะทำงานเพื่อชาติ นะครับศาสนาและพระมหากษัตริย์และพี่น้องประชาชน โดยยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองเป็นหลัก แต่ตลอดเวลาที่ดำรงตำแหน่งมานะครับ บรรยากาศ นะครับการบริหารราชการแผ่นดิน นะครับมันไม่เป็นไปอย่างที่ผมคาดหวังเอาไว้นะครับ แล้วผมก็อยากจะกลับไปอยู่จุดเดิมของผม นะครับนั่นคือการเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ผมต้องการทำการเมืองที่มันเข้มแข็ง เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองจริงๆไม่ใช่ มารองรับหรือทำอะไรเพื่อ คนบางกลุ่ม เพราะนั้นวันนี้นะครับ ไม่ใช่วันนี้ครับผมปรึกษาครอบครัวมาหลายวันแล้วนะครับ จนได้ข้อยุติว่าผมจะลาออกจากการ ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ซึ่งเวลาผมจริงๆแล้วผมลงนามตั้งแต่เมื่อวาน นะครับ แล้วตั้งใจยื่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เนื่องจากว่า ฝ่ายเลขาของผมเข้าใจผิดว่าจะให้ยื่นวันนี้ นะครับก็เลยให้ยื่นไป นะครับ อันสรุปแล้ว นะครับผมขออนุญาตแจ้ง พี่น้องประชาชน นะครับ ทุกๆจังหวัด นะครับ ว่าวันนี้ผมตัดสินใจแล้วว่า ผมจะเลือกทางเดิน ผมจะเลือกเส้นทางการเมืองใหม่ โดยยึดหลักผลประโยชน์ของประเทศชาติ และพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง ผมจะไปต่อสู้เวทีการเมือง อย่างเต็มที่ นะครับ ดังนั้น ผมกราบขอโทษพี่น้องประชาชน นะครับ ที่วันนี้ผมไม่สามารถ ที่จะทำในสิ่งที่ผมรับปากพวกท่านได้หลายๆท่าน นะครับไปหลายจังหวัด ผมตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่า ผม จะกลับไปตั้งต้นที่จังหวัดพะเยาใหม่ นะครับทำงานเพื่อพี่น้อง ชาวจังหวัดพะเยาที่ให้ความไว้วางใจผมและจังหวัดอื่นๆนะครับหากผม กลับมามี นะครับอำนาจอีกครั้งหนึ่ง มีวาสนาอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่อำนาจอีกครั้งหนึ่ง นะครับตั้งมั่นว่าจะทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองต่อไปนะครับขอบคุณมากครับพี่น้องสื่อมวลชน
นั่นคือคำแถลงที่รัฐสภาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา หนังสือลาออกจากตำแหน่งของธรรมนัส พรหมเผ่า แบบหนังสือขอลาออกจากตำแหน่งเขียนที่พรรคพลังประชารัฐ 8 กันยายน 2564 เรื่องขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรียนพณท่านนายกรัฐมนตรีตามที่ข้าพเจ้าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าได้รับการแต่งตั้งจากท่านนายกให้ดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นและต่อมาได้มีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวแล้วนั้น บัดนี้ข้าพเจ้าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ามีความประสงค์ขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตั้งแต่วันที่ 8 กันยายน 2564 เป็นต้นไป จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบนายธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โปรดสังเกต ขอแสดงความนับถือก็ไม่มี โอ้อะไรกันจะขนาดนั้น นี่เรียกว่าแค้นฝังหุ่นกันหรือเปล่า และวันนี้ วันที่ 9 กันยายน 2564 ได้มีราชกิจจานุเบกษา ประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทราธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่า ตามได้ที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกตามประกาศลงวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2562 นั้น และแต่งตั้งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดิน ตามประกาศลงวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2562 และประกาศครั้งสุดท้ายลงวันที่ 22 มีนา 2564 นั้น บัดนี้นายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลว่าสมควรให้รัฐมนตรีบางคน พ้นจากความเป็นรัฐมนตรีเพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์แก่ราชการ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 171 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รัฐมนตรีดังต่อไปนี้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรี 1 ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 2 นางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2564 ปีที่ 6 ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี งานนี้งัดเอา เลขาธิการพรรคร่วมรัฐบาลที่ใหญ่ที่สุดออกจากตำแหน่ง และเหรัญญิกผู้คุมกระเป๋าเงินของพรรคออกจากตำแหน่งโอ้ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเป็นแบบนี้ เรื่องราวนี้สมชายมากมีท่านผบ.อีกาแห่งห้องราชดำเนินได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กเพจของผบ.อีกาแห่งกรานิเซียว่า ข้อที่ 1 ธรรมนัสลาออกจากรัฐมนตรีเกษตรแต่ไม่ลาออกจากเลขาพรรค ข้อที่ 2 ถ้าธรรมนัสได้เป็นมท.1 แปลว่าดีลนี้สำเร็จ นายกโง่ๆจะอยู่ในตำแหน่งจนครบวาระ แต่ไอ้เถิกเพื่อนซี้จะเสียฟอร์มอย่างแรง ข้อที่ 3 ถ้าไม่มีการปรับครม.รัฐบาลนี้พังทันที เพราะเสียงรัฐบาลนี้จะไม่พอในการผ่านกฎหมายสำคัญ ยกเว้นมีงูเห่าฝ่ายค้านไปทดแทนสสกินกล้วยของธรรมนัสสัก50เสียง หรือข้อที่ 4 พรรคฝ่ายค้านที่มีเสียงมากพอเข้าร่วมรัฐบาลซึ่งไม่น่าจะมีเพราะถือว่าเป็นการฆ่าตัวตายทางการเมือง ข้อที่ 5 สุดท้ายหวยน่าจะออกที่ยุบสภา ทั้งหมดทั้งมวลคิดเองตามความเห็นส่วนตัว จากพี่ดำสมชายมากมี นั่นคือการวิเคราะห์ของขาใหญ่ในโลกออนไลน์ ในเรื่องการลาออกหลังจากแถลงไม่กี่นาทีที่ผ่านมาสื่อต่างๆนำเสนอข่าวนี้ The Standard โปรดเกล้าธรรมนัสนฤมลพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี วันที่ 9 กันยาราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งได้แก่ธรรมนัสพรหมเผ่า พ้นจากรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ นฤมลภิญโญสินวัฒน์พ้นจากรัฐมนตรีช่วยแรงงาน ทั้งนี้มีผลวันที่ 8 กันยายนเป็นต้นไป ด้านมติชนออนไลน์นำเสนอข่าวนี้ว่า ธรรมนัสแถลงลาออกรัฐมนตรีช่วยเกษตร ต้องรับผิดชอบสิ่งที่ทำเดินไปด้วยไม่ได้จริงๆ ธรรมนัสแถลง ลาออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร ต้องรับผิดชอบสิ่งที่ทำเดินไปด้วยไม่ได้จริงๆย้ำสัมพันธ์ยังเคารพรักหัวหน้าเช่นเดิม เมื่อเวลา 15:30 น.วันที่ 9 กันยายนที่รัฐสภา ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้แถลงขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่ามกลางกระแสข่าวปัญหาในพรรคพลังประชารัฐและขัดแย้งกับรัฐนายกรัฐมนตรีธรรมนัสแถลงว่าตัดสินใจลาออกแล้วก็หมายความว่าคงเดินไปด้วยกันไม่ได้จริงๆ ตั้งแต่ก่อนโหวตวันศุกร์ที่แล้วได้กราบเรียนหัวหน้าพรรคแล้วว่าจะลาออกตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแต่หัวหน้าได้ห้ามไว้ก็เชื่อหัวหน้า ผมไต่ตองดูแล้วว่า ชีวิตที่จะทำให้ประชาชนต้องเดินทางไปอีกไกลต้องตัดสินใจ ถามว่าปัญหาก่อนหน้านี้ไม่จบใช่ไหม ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าไม่จบคือใจผมไม่สบายใจเราต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่กระทำไปหมายความว่าเมื่อเราพูดด้วยเหตุด้วยผลแล้วไม่เกิดประโยชน์ก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ส่วนยังอยู่กับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่นั้นร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดต่อไปอาจจะไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่มีความสุขบ้านหลังเดิมก็มีความสุขอยู่แล้ว ผู้สื่อข่าวถามว่าความสัมพันธ์กับพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์และพลเอกอนุพงษ์เป็นอย่างไรธรรมนัสกล่าวว่าความสัมพันธ์กับหัวหน้า รักเคารพเหมือนเดิมส่วนอีกสองคนไม่ได้หมายความว่าแตกหักแต่ต้องเลือกเดินบ้านหลังใหม่จะเป็นการสร้างบ้านส่วนใครจะไปด้วยไหมไม่สามารถตอบแทนได้ สำหรับตำแหน่งอื่นๆจะลาออกด้วยไหมธรรมนัสกล่าวว่าเนื่องจากเป็นสส ต้องให้พรรคขับออกก่อนวงเล็บแสดงว่าไม่ลาออก ธรรมนัสกล่าวให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนต่อว่าสำหรับเรื่องความขัดแย้งได้เตรียมไว้หมดแล้วการตัดสินใจนี้ไม่ได้คุยกับใคร ส่วนคำถามว่าพรรคพลังประชารัฐจะแตกไหมธรรมนัสกล่าวว่าไม่แน่ใจผมไปแล้ว ผมพูดแล้วผมนักเลงพอทำอะไรแล้วรับผิดชอบอยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้ใจมันอยู่ใจมันไม่อยู่แล้วมันก็ไม่เอาใครมาบังคับผมไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่ธรรมนัสพรหมเผ่าได้ประกาศไว้ชัดเจน ขณะที่ The Standard รายงานข้อสรุปหลังจากที่มีเรื่องแตกหักกันว่าธรรมนัสแถลงลาออกจากรัฐมนตรีช่วยเกษตร อย่างไรก็ตามธรรมนัสยังมีสมาชิกภาพเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยาอยู่ต้องจับตาดูอนาคตทางการเมืองต่อจากนี้หลังเกิดกระแสข่าวขัดแย้งในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่มีรายงานข่าวว่าร้อยเอกธรรมนัสเป็นผู้นำรวบรวมเสียงในการโหวตไม่ไว้วางใจประยุทธ์จันทร์โอชาต้องจับตาดูด้วยว่าจะมีการปรับครม.ต่อจากนี้ด้วยไหมหลังจากก่อนหน้านี้ประยุทธ์ยืนยันว่าจะไม่ปรับครม.เบื้องหน้าเบื้องหลัง วาสนานาน่วมได้บอกว่าแตกหัก ธรรมนัสหลังลาออก หลังบิ๊กตู่มีภารกิจสำคัญเมื่อเย็นวันอังคาร ราชกิจจานุเบกษาได้ออกประกาศให้ธรรมนัส นฤมลพ้นจากตำแหน่งบิ๊กป้อมยังบอกเมื่อเช้าไม่มีปัญหาไม่ปรับครม.ธรรมนัสพรหมเผ่าแถลงขอลาออกจากตำแหน่ง รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขณะที่ราชกิจจานุเบกษาประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี แล้วก็มีเนื้อหา ของประกาศดังกล่าวที่แอดมินได้อ่านไปแล้วขออนุญาตไม่อ่านซ้ำดังนั้นต้องบอกว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไร และแล้วมิสเตอร์ธรรมนัสก็จึงมือลูซี่เพรเวซี่กลับเข้า The Ward โรบี้ ในการเขียนจดหมายราชการอย่างเป็นทางการต้องมีคำลงท้ายว่า ขอแสดงความนับถือมิใช่หรือรีบมากจนลืมพิมพ์ แม้กระทั่งคำว่าขอแสดงความนับถือยังไม่ยอมเขียนหมายความว่าอย่างไรฮ่าฮ่าฮ่า ขณะที่เมื่อเช้านี้เดอะป้อมยังพูดอยู่แบบว่าไม่มีปัญหาดูแลได้ปม บิ๊กตู่ธรรมนัสย้ำว่าไม่มีหลายกวนอยู่กลุ่มผมนั่นแหละยังดูแลอยู่เห็นหรือเปล่า โอ้เรื่องนี้จะจบกันอย่างไร ด้านรีพอร์เตอร์มีรายงานว่า มีแนวโน้มไปตั้งพรรคใหม่ไม่กลับไปเหยียบอาคารพลังประชารัฐอีกยังรักลุงป้อมเหมือนเดิม เมื่อสถานการณ์เดินไปสู่จุดอับแบบนี้ เสียงของพรรคร่วมอันดับหนึ่งขณะที่ธรรมนัสพรหมเผ่า ยังคงดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรค แน่นอนการผ่านกฎหมายสำคัญสำคัญในสภาผู้แทนราษฎร ต้องใช้เสียง ยกมือและเสียงของพรรคอันดับหนึ่ง อยู่ในมือธรรมนัสมากมายมีสสที่กินกล้วยน่าจะไม่น้อยกว่า 50-60 เสียง แล้วแบบนี้รัฐบาลนี้จะอยู่กันได้อย่างไร วันนี้ต้องยอมรับว่า ทางออกทางเลือกของประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีอีกแล้ว มีน้อยกว่าที่คิดไว้มากมาย ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นตะเกียงมีน้ำมันครั้งหนึ่งเคยได้รับ พระราชทานกระเช้าของขวัญ และที่สำคัญเป็นคนใจถึงพึ่งได้ มีกล้วยไว้เลี้ยงลิงมากมายแบบนี้สงสัยว่าทางออกสุดท้ายคงไม่แคล้วนับถอยหลังสู่การยุบสภาเร็วๆนี้ และคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน นี่คือบทวิเคราะห์ส่งท้ายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง รวมถึงการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยไปยังรากหญ้าชุมชนตามต่างจังหวัด เพราะนี่คือทางต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารของประชาชนชาวไทย และเนื่องจากคลิปนี้ของช่องข่าวแห่งนี้ ช่องข่าวนี้ได้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่ง กรุณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ และกรุณาเปลี่ยน location ในช่อง YouTube ให้เป็นประเทศอื่นๆ ทำได้โดยกดปุ่มสีส้มเปิดหน้า YouTube กดที่วงกลมสีส้ม เลื่อนค่าไปที่ตั้งค่าตามลูกศร กดคำว่า General หลังจากนั้นเข้าไปหาคำว่าที่ตั้งประเทศแล้วกดตามลูกศร เลือกประเทศที่ท่านพอใจ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สหรัฐอเมริกา อังกฤษ หรือฝรั่งเศส ถ้าท่านชอบเล่นกิโยตินตัดคอใครทิ้งก็เลือกฝรั่งเศสนะครับ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน location ประเทศ หากพบว่าช่องข่าวนี้เข้าไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่า ไม่พบมากกว่า 2,300 คลิป วิธีการง่ายที่สุดคือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์เพียงเท่านี้ คลิปล่าสุดมากกว่า 20-30 คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกัน และท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการ 1. กดสติ๊กเกอร์ที่มุมด้านล่างขวา เวลามี ไลฟ์พรีเมียร์ทุกๆค่ำคืนนะครับ วิธีการที่ 2 สมัครเป็นสมาชิกรายเดือน ด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอย เริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอ ทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเล ง เธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหนำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มัน
อยากจะมีชีวิ
จะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
ตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือ เราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าท่านใดที่สู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
จะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิต มันต้องแลกด้วยอิสรภาพ มันต้องแลกด้วยอะไรก็ได้มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากัน ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะมีเวลา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตย
ให้ได้ค้นหา
และจะโดนแบบนี้นะครับ ผมคิดว่า
ตัวตน
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลย เราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้ เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับสิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคน
ร
ออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะ ข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจ เพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลา
เพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่า
ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอ
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมาย
ง
112 เป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากให้ ของคน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ